แม่คนหลายใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราพามาดูสวนทุเรียนมินินะครับ
เจ้าของรอง
<laughs> สวนทุเรียนมินิ ก็พามาดูสปริงเกอร์ครับ สปริงเกอร์แรงดันสูงครับ ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ก็คิดค้นจากขวดโค้กครับ ก็ประหยัดทุนไปได้หลายบาทครับ นี่ก็ปลูกทุเรียนครับ ปลูกทุเรียน ปลูกไว้เวลาว่างๆครับ กลับมาที่สวน บ้านสวนครับ ช่วงเวลาว่างๆ ก็ น้ำใช้หัวสปริงเกอร์ ไม่ความแรงไม่พอครับ ก็เลย เปิดดูใน YouTube หลายๆช่องครับ ก็เลยลองทำแบบเขาดู ก็ถือว่าได้ผลครับระดับหนึ่ง ใช้ขวดโค้กทำครับ เป็นสปริงเกอร์มินิครับ นี่ก็คือต่อหัวสปริงเกอร์แล้วน้ำมันไม่ออกครับ น้ำมันไม่แรง ก็เลยใช้มาดัดแปลงทำเป็น แบบนี้ครับ ก็โอเค อยู่ครับ ความแรงก็พอได้ ครับรดน้ำรดผักรดอะไรได้หลายๆอย่างครับ นี่ก็เช้านี้รดน้ำทุเรียนครับ
วันนี้ฉันต้องร้องไห้สองหน
ใช้เป็นขวดโค้กเอาครับ
ให้กับคนสองคน ที่ทำฉันทนไม่ได้
นี่ครับ ก็เสาร์อาทิตย์จะเข้ามาที่บ้านสวนสักรอบนึงครับ
แสนไว้ใจ
นี่ครับ ก็หัดปลูกครับ
รู้ใจพบกันนะ
เผื่อจะรอดครับ เผื่อจะรอดครับเผื่อจะรอด
ฉันแรกขอแยก
บางต้นก็โอเคครับ บางต้นก็ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ครับ พื้นที่น้อยๆครับ ปลูกหลายๆอย่าง นี่จะเป็นต้นเงาะครับ
ตอนที่แววข่าว
เนี่ยนี่จะเป็นต้นเงาะ ต้นเงาะประมาณ4 เดือนครับ
และหนา
ต้นเงาะประมาณ4 เดือน
ครอบครอง
ก็ถามปลูกยากไหมก็ยากครับ แล้วก็ ไม่ยากเอาง่ายๆก็คือไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายครับ อยู่ที่การดูแลครับ อันนี้คือเราปลูกปล่อยเลย ปลูกปล่อยเลยครับ อาทิตย์หนึ่งเราจะมาแค่วันสองวันครับ จะมาแค่ ช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ นี่ครับ นี่ก็จะ4 เดือนครับ เป็น ทุเรียน4 เดือน เป็นทุเรียน4 เดือนก็ไม่รู้อนาคตมันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง ถ้าใครรักในการปลูกทุเรียนก็ต้องใจเย็นๆครับ เห็นเขาปลูกกันครับ ก็เลยลองดูครับ4 เดือนตอนนั้นเอามาต้นประมาณนี้ครับ สูงประมาณนี้ นี่ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ครับ ขึ้นมาประมาณนี้ ก็ปลูกไว้ลองดูครับ ปลูกไว้เล่นๆครับ10 กว่าต้น เพราะพื้นที่มันว่างครับ ก็เลยลอง ลงผลไม้ดูหลายๆอย่าง มีเงาะ มีมังคุด มี ลำไย มีมะปราง มะปรางหวานครับ แต่ต้นนี้อาการจะแย่ครับ ตัวนี้ทุเรียนไม่แข็งแรงเลย นะครับ มีพื้นที่น้อยเราต้องใช้ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับ
จะไม่ร้อง
พื้นที่เรามีน้อยใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะว่าทิ้งไว้เฉยแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรครับ นี่จะพามาดูสปริงเกอร์มินิ พูดไม่ค่อยเก่งครับ
ไม่ขอทน
พูดไม่ค่อยเก่ง
สองเธอสุขสันต์
เป็นสปริงเกอร์แบบนี้มันก็โอเคดีนะครับ ถือว่าโอเค ความแรงน้ำก็โอเคอยู่ครับ ครับ ก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับ